ก่อนจะเริ่มคลิปตอนนี้ยังมีคนไม่กดติดตามถึง 53% อย่าลืมกดติดตามช่อง maoukuma และก็กดกระดิ่งเพื่อจะได้เป็นแรกกันก่อนใครเลยนะครับ ในที่สุด Blox Fruits แม่งก็อัปเดตแล้วอัปเดตที่ 16 ฮาโลวีนเย้เกเรซินจะต้องซื้อผลใหม่มารีวิวอย่างแน่นอนในครั้งนี้กับ 24 ชั่วโมงใน Blox Fruits อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้เกเรซินด้วยนะ อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับ เมื่อคลิปแจ้งเตือนจะได้เข้ามาเม้นแรกก่อนใครเลยนะจ๊ะซื้อเสื้อกูด้วยก็ดี ไปดูกันฮะว่าเกเรซินจะทำอะไร Let's go
ความมั่งคั่งชื่อเสียงและอำนาจ ถึงเวลาที่เทพทูตต้องออกเดินเรืออีกครั้งคำคำหนึ่งที่เขาอยากพูดไปก่อนตายทำให้คนมุ่งหน้าสู่ท้องทะเล กด sub ช่องผมเจแล้วคุณจะใจเกเรกดเลยสิผมนั่นก็อยู่ตรงนั้นเองโง่
ถ้าผมมีพลังวิเศษผมจะเสกคุณให้ใจเกเร
ありだけの夢をかき集め、探し物を探しに行くのさ。 One Piece。
อ้าวเฮ้ย Robux หมดทำไงดีเนี่ย เติมที่นี่เลยครับ First Shop เว็บบริการเติม Robux ทั้งระบบ VIP และ ID Pass rate โคตรสูง และยังบริการกด gift item map ต่างๆ แถมยังบริการรับฟาร์ม map อีกด้วย และอื่นๆอีกมากมาย ครบจบในเว็บเดียวที่ First Shop เท่านั้น และเกมที่คิดว่าไม่น่าอัปเดตเร็วขนาดนี้ก็อัปเดตแล้วฮะ กับ Blox Fruits อัปเดตที่ 16 ฮาโลวีนและนี่กูได้หมวกอะไรมาวะเนี่ย กูได้ตอนไหนวะหมวกหาเนี่ย เกเรซินไม่ถูกใจสิ่งนี้เขาต้องการวาคิลี่เท่านั้นทั้งๆที่แม่งมีวาคิลี่อยู่แล้วก็ยังจะอยากจะใส่วาคิลี่อีก ขอไปเชยชมเกาะใหม่หน่อยสิเกาะฮาโลวีนโอ้ที่นี่เหรอเนี่ยโอ้แล้วเมื่อกี้ตัวอะไรวะหน้าผอมแห้งแรงน้อย ขอเช็คอินก่อนเลยครับลูกพี่ทำไมพี่บ่าวคนนี้ก็ใส่หน้ากากด้วยโอ้โหมึงเป็นไอรอนแมนเหรอกูว่าไม่น่าใช่น่าจะเป็นเจสันมากกว่า ภารกิจคนแรกของเราก็คือไปจัดการ skeleton level 1975เหรอเฮ้ยไอ้บ่าวที่มันมายืนตัวใหญ่อะไรมึงคิดว่าเป็นอุลตร้าแมนเหรอระวังโดนเกเรซินโบกให้แล้วก็อีกอันนึงเป็นซอมบี้นี่แหละฮะ quest level 2,000 กูเพิ่งเวลตันไปวันนั้นเองนี่มึงเพิ่มเวลอีกแล้วเหรอ Blox Fruits ฮะเฮ้ยชิบหายโอเคงั้นเราลองไปหาดูดีกว่าว่ามันอยู่ตรงไหนอยู่ๆกูก็เดินมาที่สุสานฮะแล้วก็เจอกับ skeleton กำลังเต้นอยู่ไม่ใช่เฮ้ยอะไรวะหน้าผีโครงกระดูกเฮ้ยไอ้นี่มันโปนหรือเปล่าเนี่ย เดี๋ยวนี้เจอโปนเยอะเหลือเกินเลยเกมเนี่ยโอ้แล้วกูจะฟาร์มยังไงและซอมบี้อยู่ไหนครับพี่รู้หรือเปล่าครับ ถามโครงกระดูกมันก็วิ่งก่อนนี่ทำไมมันใหญ่ใหญ่ไหนขอเข้าไปดูในปราสาทสิซอมบี้อาจจะอยู่ในปราสาทก็ได้โดนแดดไม่ได้อะไรเงี้ยเฮ้ยนี่ใครวะเนี่ยเฮ้ยทำไมหน้าตาไม่เหมือนซอมบี้เลยเฮ้ยกูอยู่ที่ไหนวะเนี่ยแล้วผมก็เหลือบไปเห็นนะว่าโอ้ตรงนี้คนฟาร์มกันเยอะเลยอ๋อนี่ไงที่นี่หรือเปล่าซอมบี้โอ้ใช่เลยกูลองลัดเขาดูชัดเลยโอ้แก๊งซอมบี้อยู่นี่นี่เองโดนแดดได้ด้วยซอมบี้ที่นี่ก็แข็งแกร่งเหลือเกินน่าจะมีความเกเรอยู่ในหัวใจหลังจากที่ผมตีซอมบี้ได้แล้วผมก็ได้โครงกระดูกของซอมบี้มาด้วยฮะนี่เลยผมมี4โครงกระดูกมันเอาไว้ทำหยังวะอาจจะเอาไปแลกของหรือเปล่าเดี๋ยวค่อยว่ากัน ฟาร์มมาเยอะแล้วกูขอเดินสำรวจที่นี่หน่อยนะว่ามันเป็นยังไงโอ้มีถ้วยรางวัลด้วยเนี่ยอะไรวะถ้วยรางวัลมันเอาไปทำอย่างวะเนี่ย <laughs> แล้วก็ตรงนี้โอ้ยมีทางเชื่อมถ่ายรูปเซลฟี่น่าจะหล่อเท่เฮ้ยตรงนี้มีห้องโถงอาจจะใช่แน่นอนเลยที่นี่ต้องมีบอสแน่ๆเฮ้ยมันเสกบอสได้หรือเปล่าวะแต่ไม่เสกดีกว่าเปลือง Robux <laughs> มันจนอยู่ด้วยช่วงนี้หรือไปซื้อเสื้อเกเรซินด้วยนะทุกคนนะ สนับสนุนเกเรซินกันหน่อยครั้งนี้เลเวลตันอยู่ที่ 2,100 ใช่ไหมแล้วก็นี่เป็น quest ไหนขอรับดูเด้มีอะไรโอ้ นี่เลยโอ้โหพวกแก๊งปราสาทแล้วก็อีก quest หนึ่งว้าว ฟาร์มกระตาเหลือกอีกแล้วเกเรซินเดินมั่วๆอยู่ๆก็ลงมาอยู่ด้านล่างเฉยเลยฮะเพราะว่ากูตามใครมาก็ไม่รู้อะไรวะเนี่ยที่นี่มีโรงงานนรกด้วยเหรอมันเอาไว้ทำอะไรวะใครรู้บอกหน่อยหรืออาจจะเป็นคอนเทนต์ในอนาคตแน่นอนเลย แม่งน่าเกลียดน่ากลัวอาจจะเป็นที่สร้างซอมบี้ก็ได้ก็จะไปรู้คลิกได้ปะไม่ได้ด้วยระหว่างที่ฟาร์ม candy เอ้ยไม่ใช่ฟาร์มกระดูกอยู่ดีๆฮะอยู่ๆอ้าวผลปีศาจเกิดเฉยเลยมาดูที่ว่าผลแรกของอัปเดต16เนี่ยผมจะได้ผลอะไรอาจจะเป็นผลมังกรก็ได้ใครจะไปรู้อาจจะเป็นของดีต้อนรับฮาโลวีนยังไงล่ะไปดูกันแต่กูจำได้ว่าฮาโลวีนมันพ้นไปนานแล้วนะ <laughs> อย่างว่าแล้วฮะ Roblox มันล่มอ่ะเนาะต้องแบบมี delay กันบ้างผลปีศาจก็ไม่รู้เป็นหำอะไรแม่งชอบมาเกิดที่เกาะสตรีเหล็ก <laughs> ไม่อยากจะมาเกาะนี้เลยมีแต่ชายชาตรีเฮ้ยเมื่อกี้ใครวะ แม่งมาหาผลเหมือนกันหรือเปล่าวะเนี่ยแต่กูได้แล้ว <laughs> ผลบอมโอ้โหต้อนรับฮาโลวีนแล้วก็เหมือนเดิมกับพี่น้องไหว้เจ้าทะเลครับผมด้วยผลบอมแดกชนะเจ้าทะเลนะ <laughs> bye bye ตอนนี้ผมฟาร์มกระดูกได้ถึง50แล้วผมไปดูในเว็บสีเหลืองที่ขึ้นด้วยตัว P มาเขาบอกว่าเฮ้ยเราสามารถเอากระดูกเนี่ยไปแลกเป็นของได้ด้วย <laughs> น่าสนใจเขาบอกให้ไปที่สุสานงั้นกูมุ่งหน้าไปเลยละกันมาถึงแล้วไหนเอ่ยน่าจะ NPC ตัวนี้หรือเปล่าแต่ขอเก็บกล่องก่อนละกัน <laughs> น่าจะใช่ไหนขอดูดิมึงให้อะไรกูได้บ้าง นี่โอ้ยสามารถ re stat refund reroll อุ้ยสุดยอดเลยแล้วก็ random sprite อันแน่นอนเราต้องการอยู่แล้วขอของดีๆหน่อยนะครับพี่น้องอบัตติเตอบัตติเตเถนาอปัตติยาอปัตติกึ่งกึ่งกึ่งนั่นไงโอ้ยได้ของมาเฮ้ยได้อะไรอะหมวกเหรอไหนขอใส่ดิ โอ้โหน่ารักมุ้งมิ้งฟุ้งฟิ้งกินกล่องแก้วมึงให้อะไรกูมาวะเนี่ย มึงให้กูแต่งตัวเป็นฮาโลวีนเหรอจะหาย คุ้มมะเนี่ย50เกเรซินรีบออกจากเกาะนั้นโดยเร็วเลยฮะแม่งเอ้ยเกลือชิบหายไม่มีอะไรจะแดกเลยไปเรากลับไปเกาะแรกกันดีกว่าระหว่างที่ขี่เรืออยู่นั้นอ้าวกิ้งกือทอดเกิดเฮ้ยมาหาเกเรซินทำไมจ้าไม่ไปหาจอร์ดี้เหรอ มึงกลัวหรือเปล่ากับกูน่ะกูบอกเลยนะว่ากูเนี่ยโหดมากเลยกูจะฟัน2ทีมึงตายเลยนะคอยดูชับชับชับนี่เป็นไงจอร์ดี้ดูไว้ <laughs> กูบอกเลยด้วยพลังแห่งการตัดต่อนะ <laughs> เกเรซินสามารถฟันเจ้าทะเล2ทีตาย สุดจริงๆเลย เคียวอ่ะเอามาให้จอร์ดี้ได้แล้วเกเรซินบินลัดฟ้ากลับมาที่เกาะแรกอีกรอบหนึ่งฮะเพื่อจะมาซื้อผลปีศาจใหม่โอ้โหทอมาถึงนี่เพื่อซื้อผลปีศาจเลยกูถามจริงผลใหม่ก็คือผลวิญญาณและก็ผล shadow ฮะแวมไพร์ของอดีตเจ็ดเทพโจรสลัดเก็กโคโมเลียโกโลโกโซไอยะ ราคา 2,425 Robux รอหาอะไรซื้อดิครับโอ้ยแดกมาไม่อีกแล้วเดือนนี้ <laughs> ซื้อปุ๊บออร่าออกปั๊บเลยโอ้นี่กลิ่นตัวของเกเรซินหรือเปล่าเนี่ยโอ้ยดำดำมืดมืดอย่างนี้เหม็นน่าดูเลยไอ้พี่มึงส่งกลิ่นอะไรวะเนี่ยเหม็นจิบหายเลยควายไหนขอลอง skill หน่อยดิ skill shadow skill Z อุ้ยว้าวสามารถพุ่งได้อุ้ยโคตรเท่เลยนะเนี่ย คล้ายๆผลพิษเหมือนกันนะเนี่ยผลเนี่ยแต่มันเฟี้ยวมากเลยดำๆมืดๆอะชอบเลยใหญ่ๆยาวๆเฮ้ยอะไรวะเนี่ย <laughs> กูพูดถึงอะไรแน่นอนก่อนที่เราจะไปฟาร์ม mastery เราต้องมาแจกของเด็กๆกันก่อนใช่แล้วมาเลยเฮ้ยสะดวกสบายเหมือนกันนะเนี่ยผล shadow ซื้อเลยลุงขอผลดีๆนะลุงนะเฮ้าโคตรดีเลยลุงมึงให้ผลสปริงกูมาโอ้โหกูละเพียมาก <laughs> ใครจะเอาบ้างวะเนี่ยบินลัดฟ้ากลับมาที่โลกสามอีกรอบฮะกับหมวกสุดเกเรโอ้โหน่ารักชิบหายเลยหมวกเนี่ยนะฮะรูเพิ่ม stamina ของเราด้วย energy โอเคได้เวลาแล้วที่จะเอาผล shadow มาฟาร์มนะฮะแต่ก่อนหน้านั้นขอ re stat ก่อนเพราะว่าผมเล่นสายดาบไม่ได้เล่นสายผลปีศาจโอ้โหหมดตูดอีกแล้ว re stat ก็ต้องใช้ Robux โอเคจัดไปชุดใหญ่ไฟกระพริบรีไปเล่นสายผลปีศาจกันดีกว่าเล่นไปเล่นมากูเริ่มรู้สึกรำคาญออร่ากูเหมือนกันนะเนี่ยงั้นก็จัดเลยละกัน skill Z พุ่งไปหานี่โอ้ยจวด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 นี่เป็นไงสามารถเรียกค้างคาวน้อยออกมาโจมตีมึงได้ <laughs> เป็นไงไรบอสนางโง่นี่เนี่ยก็หวดหมัดยงชุนไปทีนึงว้ายคนนี้ก็เก่งเหมือนกันนะเนี่ยดูดิฮะโอ้โหล็อกคู่ต่อสู้แล้วก็จวดจวดไปทีนึงว้าวมาแล้ว mastery ขึ้นเต็มจอโอ้โห ขอบคุณน้องในกิลด์ที่มาช่วยมากเลยถ้าไม่มีเขาดิกูบอกเลยนะ <laughs> น่าจะฟาร์มกันแบบ8ล้านวันกว่าจะได้ไหนๆก็ได้ skill X และขอลองหน่อยละกัน skill X ปุ้มอุ้ยโอ้เป็นการเรียกเหมือนเดิมเลย <laughs> แค่ไม่ล็อกเป้าอะไรวะเนี่ย <laughs> มันดีจริงหรือเปล่าผลเนี่ยเฮ้ยยังมีอีก2 skill เราอย่าเพิ่งตัดสินตอนนี้ไปฟาร์มต่อกันดีกว่าน้องสตรีเหล็กของพี่มาแล้วจ้า เอากลิ่นตัวมาฝากน้องด้วยนะนี่เลยเป็นไงหอมไหมหอมละมุนน้ำผึ้งผสมมะนาว <laughs> เฮ้ยเป็นไงใครที่สูดดมไปจะหลงจะรักเกเรซินผู้นี้ตลอดกาล <laughs> นี่มันผลเหี้ยอะไรวะเนี่ยและแล้วน้องสตรีเหล็กคนนี้ก็สูดดมกลิ่นตัวของเกเรซินไม่ไหวฮะตายโหงในที่สุดเลยโอ้โหกลิ่นเขาแรงจริงฮะดูดิฮะโอ้โห แม่งเอ้ยส่งกลิ่นทั่วจักรวาลแล้วตอนนี้มันมี skill F ด้วยนี่หว่ากูลืมรีวิว skill F ไหนขอดูดิมันน่าจะบินได้ใช่ไหมผลเนี่ยโอ้โหว้าวกลายร่างเป็นกลิ่นตัวแล้วก็บินได้เฮ้ยโคตรเท่เลยแล้วก็มีค้างคาวรอบๆโคตรเจ๋งเกเรซินเป็นคนใจดีอยู่แล้วนะครับนะบอสทุกตัวต้องได้กลิ่นของเกเรซินนี่คนต่อไปเลยไอกิโลกิโล มึงลายต่อไปนี่เลยจวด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 ไปทีหนึ่งเหมือนเดิมตามสไตล์วัยรุ่นนิวเวอร์ <laughs> เรียบร้อยโดนกินตัวเกเรซินไปตายไปอีกหนึ่งลาย <laughs> บอสเกมนี้ต้องตายทุกตัวด้วยกลิ่นตัวของเกเรซิน หลังจากที่ฟาร์มวนไปอย่างยาวนานแล้วก็วนมาหาที่ไอ้บักนี่เลยฮะช้าง Elephant Green นะมึงก็ต้องโดนกลิ่นตัวกูฆ่าเหมือนกันในเวนนี่เลย ตอนนี้ผมได้ skill C แล้วนะ เราสามารถพุ่งไปแล้วก็ stun คู่ต่อสู้ได้โอ้โห stun ด้วยกลิ่นตัว กูเพิ่งเห็นก็วันนี้แหละแต่ก็บอกได้เลยว่า skill ของผลชาโดนี่มัน smooth จริงๆฮะskill มันเหมือนเป็นการต่อ combo ต่อ combo ได้รัวๆผมคิดว่าผลนี้น่าจะเป็นผลที่ PVP ได้อย่างเมามันเหมือนกันนะเนี่ยแต่ต้องหา combo ดีๆก่อนละกันไม่รู้ว่าต้อง combo ด้วยอะไรบ้างนะไอ้พวกที่แบบสาย PVP มาบอกหน่อยดิว่าผลเนี่ยมันต้องใช้อะไร ดาบโยรุเหรอหรืออะไรมาบอกด้วยละกันเด้อแต่ก่อนหน้านั้นไอ้ Elephant กินมันกระอักกินตัวจอห์นดี้จะตายแล้วเนี่ย <laughs> มันใกล้ตายละโอเคเดี๋ยวผมจะปิดฉากมันเองนี่เรียบร้อยเป็นไงล่ะ <laughs> กินตัวเขาแรงจริงชายคนนี้และแล้วตอนนี้เกเรซินก็มี mastery ของผลชาโดเนี่ย299แล้วฮะขาดแค่อันเดียวงั้นเราไปกระทืบไอ้สตรีเหล็กอีกรอบละกัน <laughs> มาแล้วจ้าเอาไปอีกรอบนะจ้ากินตัวพี่หนังหอมชื่นใจโดยไม่ต้องใช้ซันซิลเลยจ้าน้องจ๋า <laughs> จัดไปนี่เป็นไงโอ้โหคุ้มข้างระหว่างที่ตีอยู่นะฮะหลายคนบอกว่าเฮ้ยพี่มึงไม่แจก gift card แล้วเหรองั้นเรามาแจกท้ายคลิปกันดีกว่าเพราะว่ากูเพิ่งนึกออกฮะ จัดไปเลยละกันนะครับสัก2โค้ด <laughs> ลุยนี่ขึ้นมาเลยโอเคนะจัดไปแล้วก็แน่นอนมีอีกหนึ่งโค้ดซึ่งซ่อนอยู่ในคลิปวิดีโอนะครับอยู่หน้าคลิปก็ได้หรืออยู่หลังคลิปก็ได้ก็หากันเอาเองแล้วกันนะจ๊ะโอเคลุยเลยแล้วกันต่อและตอนนี้เกเรซินก็ขยี้แม่สาวคนนี้นะฮะจนกำลังจะใกล้ตายเรียบร้อย mastery ครบแล้ว ทีนี้ก็เราก็จะระเบิด นั่นคือ skill อะอะไรวะเนี่ยมันคือการระเบิดกลิ่นตัวของเกเรซินโอ้โห คุ้มข้างฟุ้งฟิ้งกิงกล่องแก้วยังไม่เชื่อสายตาตัวเองขอฟาร์มอีกรอบหนึ่งฮะครั้งนี้เราต้องลองกับมอนครับว่ามันแรงแค่ไหนกับ skill V เนี่ยอยากรู้เหมือนกันโอเคผมเก็บค่าอัมเบอร์เสร็จแล้วฮะได้เวลาระเบิดกินตัวแล้วไหนมา <laughs> ลองเลยแล้วกันนะรออะไร skill V ในตำนานเฮ้ยยายนี่ไงสะสมกินตัวมายาวนาน <laughs> บอกแล้วให้ใช้คอเกตระเบิดพลัง ว้าวแล้วก็โดน damage รัวๆเฮ้ยใช้ได้เลยเนี่ย ดีเหมือนกันนะเนี่ยผลเนี่ย ใครสนใจอยากใช้ก็ไปซื้อนะฮะโอ้แต่ราคาแพงมาก <laughs> เจ๋งๆอยู่และก็อีกอย่างนึงที่ผมรู้ก็คือเราไม่ต้องเก็บ stat ให้ครบเราก็ใช้ skill V ได้เหมือนกันนะทุกคนนะเพิ่งรู้แต่มันก็จะไม่ใหญ่เท่าไหร่นะเราต้องสะสมกินตัวให้ได้แบบ ultimate ไงแล้วก็ระเบิดทีเดียวโลกแตกไปเลยชิบหาย <laughs> โอเคสำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็ขอฝากเพียงเท่านี้ก่อนนะครับคลิปหน้าเดี๋ยวเราจะไปรีวิวอีกผลหนึ่งก็คือผลวิญญาณแล้วก็ตามล่าหาเคียวในตำนานไหนๆฮาโลวีนก็ต้องได้เคียวดิวะมาดูนี่เกเรซินกับจอห์นดี้ใครจะได้เคียวก่อนกันมึงคิดว่าเกเรซินจะดวงดีขนาดไหนวะ ระดับความเกเรเทพเจ้าขนาดนี้นะโอเคเจอกันคลิปหน้าบ๊ายบายคลิปนี้กดไลค์กดแชร์กด subscribe กันด้วยนะจ๊ะกดกระดิ่งด้วยจะได้เป็นแรกกันทุกคนเลย
อยากจะพุ่งทะยานเข้าไปข้างในใจเธอให้ฉันได้รู้และได้รู้ได้สัมผัสความรักให้ฉันได้ลองได้จับมือเธออยากให้รู้ไหมว่าวันไหนอยากเคียงข้างเธอ ให้เธอได้ลองเปิดใจให้ฉันได้เข้าไป